ชมบรรยากาศ พาพี่น้องไปเบิ่งต้นจานพี่น้อง ต้นจานบานแล้วเมื่อท้องทุ่งนาพี่น้อง ดอกจานเนี่ยมันส่วนมากสิบ่ค่อยเห็นเลยพี่น้อง คนแถวเลาะทางนี่หลายพี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งไกลๆ พี่น้อง ต้นจาน ต้นจานนี่พี่น้อง ต้นจานบานแล้ว น้ำหวานก็มีเด้อพี่น้อง ต้นจาน ต้นจานก็ดอกคูณแล้วพี่น้องบ้าน จ้ะ งามบ่พี่น้อง โอ้ สูงขนาดเลยพี่น้อง สีส้มอ่อนงามขนาดเลยวะ ดอกไม้พี่น้อง ต้นดอกจาน งามพี่น้อง สดชื่นดีพี่น้อง ที่ละ โอ้ โอ้ เบอร์มันล้นก็มีพี่น้อง ดอกจานบานแล้วก็ดอกคูณแล้วพี่น้อง สงกรานต์ของเรา ต้นเยอะเลยพี่น้องนะ มีต้นนั่นแหละเพิ่นอนุรักษ์ไว้พี่น้อง ต้นจานงามพี่น้องนะ เหลืองอร่าม ปานบาด ความงามนี่สวยเลยพี่น้อง งามพี่น้อง ชมบรรยากาศนะพี่น้องเบิ่ง หล่นเรื่อยๆ พี่น้อง หล่นเรื่อยๆ หล่นจนว่าเหลือแต่ง่าพุ้นแหละพี่น้อง ก็เริ่มหล่น งามขนาดเลยพี่น้อง งามขนาดเลย ต้นจาน สวยเลยพี่น้อง ถ่ายคู่กันเลย สวยงามเลยพี่น้อง อากาศนี่ สวยพี่น้องเอ้ย ต้นจาน สวยๆ พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง